สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปกินหญ้ากัน นำทีมงานโดยคุณยายดาว คุณยายดาวพูดน่ารัก คุณยายดาวคนเก่ง คุณยายดาวคนเก่งมาแล้วเนี่ย พี่ต้นหนาวสุดหล่อ พี่จูผู้น่ารัก พี่สาวที่แสนดี เราไปกินหญ้าตามห้วยตามหนองกันแล้ววันนี้ เล่นน้ำก่อนก็ได้ลูกเล่นน้ำก่อนเลย เล่นน้ำเลย เล่นน้ำเลยพี่หนาวเล่นน้ำเลย เล่นน้ำ เล่นคีปเปอร์ตรงนั้นก็ได้ คลายร้อนละคลายร้อน คลายร้อนคลายร้อน เล่นคีปเปอร์กันได้ มาแล้วมาแล้วจอมซนมาแล้ว จอมซนเล็กศิษย์พ่อแบงค์ <laughs> จอมซนเล็กศิษย์พ่อจ๋า ดาวรุ่งดาวรุ่ง ดาวรุ่งพุ่ง ดาวรุ่งพุ่งชน <laughs> ต้องยกให้เขาละ ต้นหนาวเล็ก ศิษย์พ่อจ๋า ต้นหนาวเล็กศิษย์พ่อจ๋าเนี่ย เรื่องชนต้องยกให้เขาละ เออเล่นดินก่อนเล่นดินก่อนโอเค เอาดินใส่หลังให้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นเนี่ยเอออาพี่จูโอ้ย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 มีแรงขึ้นหรือเปล่าเนาะเด็กอ้วนเนี่ย อ่าฮะ เอ๊ะวันนี้พ่อจ๋าไปไหนเนาะ พ่อจ๋าไม่เอาขนมมาให้หนูเลยวันนี้ อาโจ พ่อจ๋าไปไหนวันนี้ พ่อจ๋าไปไหนเนาะเนี่ยฮะ อยู่กับลุงพัดอยู่กับลุงทัดได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ กลัวลุงทัดจับเป็นตัวประกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะ อาเจอ ไอ้กลัวลุงทัดจับจับเป็นตัวประกันเนี่ยแย่เลยนะ อ่ะ อาเจอ ไอ้ลุงทัดจับเป็นตัวประกันนี่แย่เลยนะ
Up here. This stay up here. Too hot.
Very hot, very hot, very hot. กันโดนเลยโดนเลย อ่า เดี๋ยวไปเล่นโคลนตรงนั้นลูกไป
มีคนเลยเหรอ
แล้วโคลนตรงมุม แปลงนา
Is it better? No hot? Yeah.
And it's trail.
เมื่อกี้บอกน้ำอ้อยลงมาบอกน้ำอ้อยอยู่นั่นถึง
ไม่ได้มานะ
นี่คุณทัด
ไปเร็วไปเดี๋ยวให้เอาดินใส่หลังก่อน
They are make like this uh, protection the insect.
อืมจะได้ชุ่มชื้นหน่อยชุ่มชื้นหน่อย
The sun spring.
อ๋อ
They love so much.
จะได้ชุ่มชื้นหน่อย
<laughs>
ชุ่มชื้นหน่อยนะ
This one,
อ่า
your sister. Name Pum Pum.
ปุ๊บปุ๋ย ไปลูกไปไป ออกตัวออกเดินทางได้ เออออกเดินทางได้ อ่า อ่าพี่ปุ้ยไป โอ้ย พี่ปุ้ยอ้วนแล้วนี่ฮะ อ้วนน่ารักแล้วพี่ปุ้ยนี่ สวยแล้วสวยแล้ว อืม ต่างกันลิบลับเลยกับช่วงก่อนโควิดเนี่ย นะช่วงก่อนโควิดช่วงโควิดเนี่ย พี่ปุ้ยผอมมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนี้พี่ปุ้ยอ้วนแล้วนะ อ้วนสวยด้วย อ้วนสวยด้วยนะครับ อ่าพี่หนุ่ย ดูช้างให้ดีดูช้างให้ดี อืมอืมไปแล้ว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  มาเล่นน้ำกัน ไปเล่นคีเปอร์ตรงนั้นลูกไป ไปเล่นคีเปอร์เด้อ ไปเล่นคีเปอร์กันเลย เอ้าเอ้า เอ้า นี่ใครเอ่ยนี่ คุณแม่นากินไผ่ คุณแม่นากินไผ่ อ่าไปเล่นคีเปอร์ตรงนั้นไป โอ้โหโอ้โห ขี้เปอะเราก็มี ขี้เปอะเราก็มีเนี่ย นี่บ่อโคลนเรามีสำรอง นะเล่นนี้เสร็จก็ไปอาบน้ำเลย <laughs> จบข่าวเลย
เมื่อวานก็เล่นตรงนี้ก็อาบน้ำเลยครับ
นี่ได้ละถูกถูกเรื่องแล้วถูกเรื่องแล้ว
वो भी देखियो
เดี๋ยวดูดู
बच्चे खेल रहे हैं।
อ้าวซิดาผิดซิดาผิดโอเค โอ้โห
Mommy, look,
<laughs> อ่าเย่
they're playing. I think that's the family.
บาสปาอาฮะอาฮะ มามา
Where's Grandma? No, that's Grandma.
He's talking.
Phone पापा को दे दे Swani.
See, I pinned you down to the ground, Swanee.
Phone लेके।
Swanee!
अपने पास ही रख लो।
I pinned Swanee.
Oh, Jesus.
Swanee, I pinned you.
장난치는 거 봐. 귀여워.
यार।
그,
บ่อโคลนของฉัน บ่อโคลนของฉัน
What? Look at them. They're enjoying their time.
इनको बच्चों को बीच में खड़ा कर दो, देखो इनकी फोटो आएगी।
มาสปาอาฮะอาฮะ
아니요, 저는 못 찍어서
ความสุขในบ่อโคลนเนี่ย อ้ายกบน้อยไว้กบน้อยพี่หนาวทำไมเหมือนกบน้อยจังเลย
Oh.
โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลยอ้าวอ้าวอ้าว
인형이랑 다리가 이렇게 많네.
อึ่งน้อยอึ่งน้อยกบน้อย อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อย่าไปทำน้องแรงนะลูกอย่าทำน้องแรงนะ พี่ปุ้ยอย่าทำน้องแรงนะลูก อ่า ปุ้ยปุ้ย จะไปยะน้องแรงเนอะ โอเค เล่นโคลน ให้ชุ่มชื้นแล้วก็ไปกิน ไผ่กินอะไรครับทีนี้ ไปกินไผ่กินหญ้าด้านโน้นน่ะ ไม่ร้อนแล้วทีนี้ไม่ร้อนแล้วชุ่มฉ่ำแล้วหลังเปียกแล้ว โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ